การถวายใจแทนธูปเทียน แนวคิดใหม่ของการบูชาด้วยจิต หลายคนคงคุ้นเคยกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยดอกไม้ธูปเทียนหรือของถวายต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องหมายภายนอก ที่เราใช้แสดงความเคารพและศรัทธา แต่แท้จริงแล้วหัวใจของการบูชาอยู่ที่จิต ไม่ใช่เพียงวัตถุที่นำไปถวาย แนวคิดเรื่องถวายใจแทนธูปเทียน จึงเป็นการกลับมาเชื่อมโยงกับแก่นแท้ของการบูชา เป็นการบูชาแบบภายในที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาธูปเทียนหรือเครื่องบูชาใดๆ แต่ใช้ความตั้งมั่นของใจเป็นเครื่องถวาย เมื่อเรากล่าวคำว่าถวายใจ หมายถึงการนำเอาความคิดคำพูดและการกระทำที่บริสุทธิ์ที่สุดในขณะนั้น ถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนกับที่เราเคยจุดธูปบูชา แต่ครั้งนี้เราใช้ใจเป็นเครื่องหอมแทนกลิ่นควัน ใช้ความศรัทธาแทนไฟที่สว่างไสว และใช้ความสงบแทนแสงเทียนที่คอยส่องนำทาง การถวายใจแทนธูปเทียนมีขั้นตอนง่ายๆแต่ลึกซึ้ง ตั้งจิตให้สงบ หายใจเข้าออกช้าๆ ปล่อยวางความคิดที่รบกวน ให้ใจอยู่กับปัจจุบัน เหมือนเราเตรียมเครื่องบูชาที่สะอาดที่สุด น้อมใจถวาย ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หรือแม้แต่พญานาค เทพเทวดาที่เราศรัทธา แล้วน้อมนำจิตแห่งความกตัญญู ความศรัทธา และความเคารพ ถวายไป เปลี่ยนศรัทธาเป็นการบูชา กล่าวคำในใจอย่างง่ายๆว่า ข้าพเจ้าขอน้อมถวายจิตและหัวใจที่บริสุทธิ์แด่ท่าน เอ่ยนามครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ ไม่ต้องมีถ้อยคำซับซ้อน แต่ให้เป็นความจริงใจที่สุด รักษาใจเป็นเครื่องบูชา หลังการถวาย อย่าให้ใจขุ่นมัว การรักษาใจให้สงบ รู้จักให้อภัย รู้จักเมตตา คือการบูชาต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ข้อดีของการถวายใจแทนธูปเทียนคือ ไม่จำกัดเวลา ไม่จำกัดสถานที่ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้านที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งในที่ที่ไม่มีวัดวาอาราม เราก็สามารถบูชาได้ตลอดเวลา เพียงแค่หลับตาตั้งจิตและน้อมใจถวาย นี่คือการยกระดับการบูชา จากภายนอกสู่ภายใน จากวัตถุสู่จิตใจ และจากเพียงแค่การแสดงออกไปสู่การเข้าถึง พลังศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง เมื่อเราบูชาด้วยใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะรับรู้ผ่านคลื่นแห่งศรัทธาที่เราส่งออกไป ไม่ต่างอะไรกับควันธูปที่ลอยขึ้นสู่ฟ้า เพียงแต่ครั้งนี้เป็นแสงสว่างในใจ ที่ส่งถึงตรงนั้น ดังนั้นการถวายใจแทนธูปเทียนจึงไม่ใช่เพียงแนวคิดใหม่ แต่คือการหวนคืนสู่แก่นแท้ของศรัทธา คือการบูชาที่บริสุทธิ์ที่สุดด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุดนั่นก็คือหัวใจของเราเอง เพราะหัวใจที่บริสุทธิ์นั้นย่อมงดงามเหนือสิ่งใด และทุกการถวายด้วยใจจริง ย่อมสะท้อนถึงความรัก ความเมตตา และความสงบภายใน